ใช้เวลาสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะก็ให้ทุกท่านได้ ชมสาวๆนะคะ ในการทำเมนูเครื่องดื่มค่ะ ให้ทุกท่านได้รับประทานกันนะคะ แล้วด้านนี้นะคะ ระหว่างที่น้องๆกำลังรังสรรค์เมนูเครื่องดื่มแสนอร่อยค่ะ ให้ทุกท่านได้รับกันนะคะ เดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยขออนุญาตมาสัมภาษณ์ เพราะว่าแอบได้ยินว่านอกจากจะมี Top Spender แล้วค่ะ ทางด้านนี้เนี่ยเรายังมี Creative Fan ด้วยนะคะสองท่านทางด้านนี้ พูดถึงเรื่อง Creative Fan แน่นอนว่าจะต้องมีแบบว่าหัวในการมีไอเดียบรรเจิดแน่นอน ค่ะ พร้อมหรือยังคะ Creative Fan ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะทั้งสองท่านเลย น้องบอกกำลังทำคอนเทนต์อยู่นะ <laughs> กำลัง Creative อยู่เอาด้านนี้ก่อนละกันค่ะ แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะชื่อโม
น้องโมนะคะ น้องโมเนี่ยเป็น Creative Fan ด้วยอยากจะรู้ว่าชนะนี่มีผู้ร่วมแคมเปญเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ อยากจะรู้ว่า คอนเทนต์ที่น้องทำกับ Creative Fan เนี่ยเป็นยังไงเล่าให้พี่เนยฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็เป็นการ เอาสินค้าของท้องถิ่นไปใส่
อ๋อ เอาสินค้าของ Tops ท้องถิ่นไปใส่ในแฟนเพจ แฟนเพจชื่อว่าอะไรคะ เป็นอะไรนะ เป็นเพลง ฮะเป็นเพลง เอาสินค้าไปทำเป็นเพลง
เป็นทำนองเพลงค่าน้ำนม
ค่าน้ำนมแต่ว่าเอา product ของ Tops ท้องถิ่นเนี่ยไปใส่ในทำนองค่าน้ำนมเหรอคะร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหมคะ เอาหนูเป็นคนแต่งแล้วใครเป็นคนร้อง
ก็ร้องเอง
นั่นไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นหนูต้องร้องได้ หนูต้องร้องสักท่อนได้ไหมโชว์สักท่อนหนึ่ง พอจะจำได้ครับ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลองดูผลงานนะคะ เป็นฟังเพลงแบบค่าน้ำนมในเวอร์ชัน Tops ท้องถิ่นเนาะเป็นการเหมือนเอาชื่อ Product แต่ละตัวไปใส่เหรอคะรวมถึงยังไงบ้างเอ่ยเป็นรายละเอียดด้วยใช่ไหมคะ
มีชื่อ product ที่หาได้
อ๋อ ซื้ออะไรเอ่ย
ซิปเปอร์
นี่ค่ะ เพราะว่ามีการทำเป็น MV ขึ้นมาด้วยเหรอคะ
ก็มีค่ะ
โอ้โห มีทั้ง MV ภาพสินค้าด้วย รวมถึงแบบเนื้อเพลงเนาะเอาไปใส่ในแบบเพลงทำนองเพลงของค่าน้ำนมนะคะ เก่งมากๆเลย อ่ะขออีกหนึ่งท่านได้ไหมเอ่ย พี่ขอสัมภาษณ์นิดนึง เป็นแบบว่าครีเอทีฟที่ฝ่าฟันเนี่ยค่ะค้นคว้าคว้าดาวมานะคะแล้วก็ผ่านมา ด้านนี้ล่ะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะแล้วก็อยากจะให้แบบแนะนำผลงานนิดนึงว่าเราแบบทำอะไรไป
ก็ชื่อใหม่
ค่ะ
เป็น เป็นคอนเซ็ปต์เหมือนแบบเมนูคนรักเส้นแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเมนูโกโก้
อ๋อเป็นโกโก้ เมนูคนรักเส้นนี่คือทำยังไงคะ
มี ผสม เส้นผสมโกโก้ ก็ มีโกโก้
อร่อยไหมคะ อันนี้ก็คือทำปกติเป็นคนเข้าครัวอยู่แล้วใช่ไหม อ่าเป็นคนแบบทำอาหาร
เรียนรู้ด้วยค่ะ
นี่
บอกว่า
ค่ะ นี่อร่อยด้วยแล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะก็เลยสามารถแบบ create เมนูมาได้เป็นเมนูเส้นเนาะเราก็จะมีโกโก้ด้วยเหรอคะโกโก้ตัวนี้เป็นแบบไหนอะคะ
โกโก้ค่ะเราทำในไว้
ค่ะอาทิเช่น
มี น้ำ
ค่ะ อืม
แล้วก็
ค่ะ
ผงโกโก้
อ๋อ
โรยด้วยทอดมัน แล้วก็
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าแค่พี่เนยฟังเนี่ยรู้ว่าหนูเป็นคนที่แบบ create แบบเมนูหลากหลายเลยนะนี่ไม่ใช่แค่เข้าครัวนะพี่เนยว่าน่าจะเข้าบ่อย นะคะขอบคุณมาก นะคะนี่ค่ะก็มีการแบบรังสรรค์นะคะเมนูต่างๆเนาะก็สามารถนำผงโกโก้นะคะแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ของ Tops ท้องถิ่นเนี่ยมา adapt เนาะหรือว่าปรับค่ะได้หลากหลายเลยทีเดียวนะคะโอ้โหตอนนี้หน้าตาแบบเครื่องดื่มออกมาค่อนข้างแบบสวยงามเลยนะ นี่ สองคนแบบร่วมแรงร่วมใจนะคะเดี๋ยวสอบถามดีกว่านี่ใครเป็นผู้ mix ส่วนผสมคะเนี่ยน้องน้ำหนึ่งเหรอคะ <laughs> ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะลูก เทแบบโปร เทแล้วแบบชักขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะเหมือนชาชัก หนึ่งสองสาม ยกขึ้นหน่อยยกขวดเบียร์แบบไม่ใช่ขวดเบียร์ <laughs> ขวดเครื่องดื่ม พี่เห็นมีฟองนะหลุดปาก เดี๋ยวพี่เนยจะให้อธิบายได้ไหมคะว่าหนูใส่อะไรลงไปบ้าง อ่ะพี่เนยขออนุญาตเข้าไปด้านในนะ เดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์น้องๆนิดนึงนะคะว่าน้องๆเนี่ยได้ใส่อะไรลงไปในเมนูสุดพิเศษบ้าง ช่วยกันทำอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นต้องบอกได้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง เมื่อกี้น้ำหนึ่งเขาใส่อะไรลงไปบ้างจ๊ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ถือไม้ให้เขาก็ได้ค่ะเขาแบบมือไม่ว่างค่ะ ผิดข้างค่ะคุณอีกข้างหนึ่งค่ะ
ส่วนผสมก็มีไซรัปสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็โซดาคอมบูชา
ค่ะ คุณอยู่ห่างจากเขาไปหน่อยนึงค่ะขยับไปใกล้ๆหน่อยค่ะ ชิดๆหน่อยค่ะ
โห
อะไรคะ ก็กลัวไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ใช่แต่ว่าพี่เขาก็เตรียมไว้ที่บ้านแล้วค่ะแบบเตรียมปริมาณไว้ให้ก็รับรองว่ากินได้แน่นอน
ค่ะ <laughs> ทานได้ปลอดภัยนะคะ จบแล้วเหรอคะ อ่ะโอเค แล้วหนูทำอะไรบ้างเมื่อกี้นี้
หนูตกแต่งค่ะ
เป็นแบบฝ่าย decoration นะคะ เป็นฝ่ายตกแต่ง
อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เหรอคะ เป็นเชอร์รี่กับมะนาวหรือเปล่าคะ
ใช่วางทาบไปค่ะแล้วก็เราก็จะใส่เยลลี่
มีรสอะไรบ้าง อันนี้เป็นรสอะไรบ้าง
ให้ชิมว่า
คิมว่าลิ้นหนูเป็นอะไรอะคะ
ถ้าพูดผิดนี่จะเป็นอะไรไหมนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เนยช่วยดู เดี๋ยวพี่เนยช่วยดูรสชาติ ไม่มั่นใจนะคะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ
ดีกว่า
หนูเอาที่มั่นใจดีกว่าเนาะ นี่อันนี้จะเป็นกีวี ให้น้ำหนึ่งชิมหน่อยน้องเนยลองป้อนแก้วชิมดิว่ารสชาติเป็นยังไงดีไหม ลองให้ชิมสักคำหนึ่ง อะไรร่วงไปลูก อ่ะพี่เนยถือไม้ให้ พี่เนยถือไม้ให้ อ่ะแกะแกะค่อยๆแกะ เปลือกไม่เอานะลูก มา โอเค อ่ะน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเดี๋ยวเนยให้ชิมหน่อย เดี๋ยวโอ้โห ค่อยๆป้อน เป็นยังไงมั่งเดี๋ยวให้เคี้ยวก่อนให้เคี้ยวก่อน คือยังไงลูก รสชาติที่หนูได้รับไปมันคืออะไรคะ ใช่ถูกต้อง เมื่อกี้เขาป้อนเราไปแล้ว ให้เราแบบป้อนเขากลับบ้างเขายังไม่ได้ชิมรสนี้ ลองดูลองดู พี่ว่าต้องลองชิมดู เออ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเอ๊ะรสชาติแบบเป็นยังไง ตั้งใจทำงานมากนะคะ ก็คือระหว่างสัมภาษณ์ไปด้วยให้ทำกิจกรรมก็คือไม่หยุดหย่อนนะทำแบบ <laughs> ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ นี่มีเสียงแบบโหยหิวนะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างลูก
อร่อยค่ะกีวีเปรี้ยว
อร่อย อร่อยเนาะ นี่ค่ะ
ๆอยากกิน
อยากชิมหรือยังเอ่ย
ยัง
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ 15 แก้ว เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว อีกประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเนาะลูกนะ ก็จะแต่งเสร็จแล้ว
เรากลับเช้า
<laughs> กลับเช้าได้ไหมคะ โอ้ ทุกคนบอกกลับเช้าได้นะ เดี๋ยวอยู่กับพี่ยาวๆ
ทุกคนอะมีแอลกอฮอล์ในร่างกายทุกคนต้องกลับเช้า
ต้องรอส่างก่อน โอเค เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้นะคะ น้องๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้น้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ เก่งมากเลยเด็กๆไปประจำที่ได้ เดี๋ยวจะให้นะคะ น้องๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานนะคะ